ถ้าเกิดคุณขึ้นปกอย่างเนี้ย คนจะนึกว่าเฮ้ย มาอย่างนี้เราต้องแบบแนะนำแบบสมัยนะ Hololive EN ย่อกันเป็นคนคนคนนั้นชอบอะไรบ้างชอบอะไรนี้บ้างใช่ปะประทานโทษคุณดู ผมว่าทุกคนในเนี้ยดูเดบิวต์ของซาเมโกะกันเขาพูดอะไรอย่างนั้นไหม ไม่มีเว้ย
เออ นะ
ไม่มีเว้ยอ่ะแต่ว่าเขาเพิ่งเดบิวต์ไปใช่ป่ะ 2-3 วันมาก่อน แล้วก็จริงๆมันเป็นโจทย์ของมาจริงจังแหละแต่ก็มีอะไรจะพูดอยู่
อืม
ก็มีอะไรจะพูดอยู่
อืม
อ่าฮะ อย่างแรก ตรงประเด็นไม่ต้องเข้าเรื่องเข้าราว Sameko Saba ถ้าให้พูดแบบไม่รู้เรียกว่าอ้อมหรือตรงดีก็ถือว่าเป็นรุ่น3
อ่ะโอเคโอเค
ใช่ป่ะ มันมีรุ่นหนึ่งมาก่อนใช่ป่ะ
มีผู้ พี่ผู้มีประสบการณ์ ผู้มีประสบการณ์ใน
มันมีรุ่น
วงแวดวงนี้
2 มันมีรุ่น 3
อืม
ซาบะนะเป็นรุ่น3
อืม
ผมว่าเขาจังหวะจากโคนดีกว่าเยอะนะมือคือ มีความเติบโตได้อย่างเห็นได้ชัด
อืม
อย่างรุ่นหนึ่งนี่คือแม่งเกรียนมาเลยอะ
อืมอืมอืม
เมาเละเทะออก stream ก็มี
อืม
ไม่ดีนะครับผม รุ่น2ก็จะมีความเรียบร้อยกว่ารุ่นหนึ่งหน่อยนึง
อืม
ติดที่พูดเร็ว
อืม
พูดเร็วมากฟังยากหลายครั้งนั่นแหละแล้วก็แต่ว่ามีข้อดีก็คือมันจะมีเวลาคาราโอเกะก็จะมีทางญี่ปุ่นทางฝรั่งใช่ไหม
อืม
รุ่น3มาเนี่ยดูเป็นผู้ใหญ่ขึ้นกว่ารุ่นหนึ่งรุ่น2ชัดเจน
อืม
การพูดมีจังหวะจะควรขึ้น มีการเว้นช่วงแต่มีลักษณะการเว้นช่วงนานๆก่อนพูด
อืม
ก็รู้สึกเป็นผู้ใหญ่ขึ้นชัดเจน
อืม
มาพูดแล้วก็รู้สึก <laughs> ผ่อนคลายขึ้น ใช้คำว่าผ่อนคลายขึ้นได้ไหม
เอางี้สำหรับผมนะผมรู้สึกว่า เช็ด ทำไมดูสนุกสนานอย่างเป็นธรรมชาติ
อ๋อเข้าใจพูด
มากเอางี้แล้วกันคืออันนี้ผมในอาจจะพูดในฐานะที่แบบว่าไม่ได้ดูเยอะมากขนาดนั้นแต่ว่า เฮ้ยผมรู้สึกว่าเออเขาดูสัมผัสได้ถึงความ enjoy และมีความ happiness ของเขาอ่ะ เรายังแซวเลยเว้ยว่าแบบ เฮ้ยพี่ แม่งแบบนี่ โอ้
<laughs> จำได้
อะไรนะนี่ เฮ้ยเขาดูคืออย่างแรกอันนี้ยังไม่ได้พูดถึงตัวคุณภาพของตัวร่างวีที่แบบเจ๋งมากนะเออ เรารู้สึกว่า เราสัมผัสได้ถึงความแบบ ความพลังบวกออกมา มันดูสดใสมันดู enjoy มันดูแบบมันดูสนุกสนานกับการสื่อสารกับผู้ชมอ่ะเออเราก็แบบถามเฮ้ยเฮ้ยพี่จิน นี่มันคือรสชาติของอิสรภาพเหรอ รถ
ที่น่าแปลกใจมากคือฟังมาจินจังก็แปลว่ามาจินจังดูแล้วคือเราฟังเรารู้ได้เลยว่าในน้ำเสียงนั้นก็มีความตื่นเต้นอยู่
อ่า อืม
แต่ตื่นเต้นมันมีสองแบบเว้ยตื่นเต้นแบบพูดตรงๆตื่นเต้นแบบคารี่ไลฟ์ครั้งแรกอะที่แบบว่าตื่นเต้นแล้วก็เตลิดไปไหนแล้วก็ไม่รู้เฮ้ยมึงกลับมาก่อนอย่าเพิ่งไปไหนมาที่ก่อน
อืม อืมอืม
อันเนี้ยตื่นเต้นด้วยแต่ว่าคุมเอาอยู่หมัด
อืมอืมอืม
ตื่นเต้นแต่คุมตัวเองได้อันนี้ไม่ค่อยเห็น
อืม
ยังพูดรู้เรื่องขายของได้
อืม
<laughs> ใครเคยดูรุ่นสองขายของก็จะรู้ว่าไออีนี่ขายของ ใครถ้าเกิดไม่เคยดูรุ่นสองขายของมาก่อนจะนึกว่าน้องขายของเก่งอยู่แล้วเว้ย
อ่า
รุ่นสองแม่งขายของไม่เป็นเลย
เออเออเออ
ใช่ป่ะมันมีเดี๋ยว ใน debut live มีขายของของตัวเองด้วย debut merch
มีใช่ใช่
เอ้ยขายของเป็นจริงเป็นจังมากเก่งมาก
นะอืม
ตบมือให้น้องโตขึ้นแล้วตบมือแปะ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 
นะ อืม แล้วก็อ่ะ
ต้องไปดูใครไม่เคยดู รุ่นสองขายของไปดูใน Happy ไอ้นะ stream Happy Birthday ที่มีขาย merch วันเกิดครับ
อ่าอ่า
ดูว่าน้องขายของยังไงแล้วน้องจะขำ
เออ
ก็น่ารักอีกแบบหนึ่งไม่อยากว่าอะไรก็เป็นเลยนะก็ขายของไม่เก่งก็เป็นธรรมชาติอย่างนึง
ดี อืม
แต่มาคราวนี้โอ้โหจัดเต็ม
เนี่ย เนี่ย
โอ้สวยเลยเนาะ
เออบูธก็ดูดีนะดูดีทีเดียวเนี่ย ประมาณนี้
สวยงาม
เออ แล้วก็อ่ะผมไหนๆก็พูดถึงตรงนี้แล้วผมพูดเสริมเป็นนิดนึงแล้วกันก็คือ
ว่า
ภาพที่หลายคนแชร์กันก็คือตัวไอ้เนี่ยนะตัวจุด point ของร่าง V อันนี้
อ่ะ
นี่ คือ ต้องบอกเลยว่างานละเอียดมาก งานตัว V2
โอ้ปัจจุบัน คนอย่างที่ผมดูอ่ะผมรู้ว่าละเอียด คือมันสวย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 มากแต่ว่าจะให้มาลงว่าอย่างผมเป็นคนดูอย่างเงี้ยผมก็บอกได้ว่าเอ้ยมันสวยละเอียดนั่นแหละแต่ต้องให้มาจริงจังเสริมนั่นแหละว่าทำได้ยังไงวะ
อ่า อืม เออคืองี้บอกก่อนเลยว่าไอ้จุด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 ที่เห็นตรงเนี้ยมันไม่ใช่ว่า คนนั่ง rig จะต้องไปนั่งจิ้มเองนะเว้ยหมายถึงว่าคุณไม่ต้องไปจิ้มจุดแบบนี้เองเว้ยแต่มันเหมือนเป็นการว่าคุณเลือกผ่าชิ้นนี้ออกมาแล้วต้องการตั้งให้ว่าให้ความละเอียดมันแค่ไหนแล้วจุดมันจะขึ้นมาให้เองว่า เฮ้ยถ้าอยากให้ขยับละเอียดมากๆเนี่ยจุดมันจะขนาดนี้นะอะไรอย่างนี้มันเป็นแค่บอกว่าเฉยๆว่าจุดที่สามารถ ไอ้รูปตัว artwork ของตัวละครเนี่ยจะกระดิกได้เนี่ยคือจุดไหนบ้างซึ่งแปลว่าตัวละครเนี่ย เขาตั้งใจให้มันสามารถกระดิกได้แทบทุกจุดเลยไม่มีจุดที่แข็งเลย
อ๋อ
คือคุณซีเลียเนี่ยคือคนทำไอ้ทำตัว rigger นะครับ rigger ท่านนี้นี่ rigger เนี่ยคือท่านนี้เขางานละเอียดอยู่แล้วถ้าคุณไปดูตาม Twitter เขาอะนะเขาก็จะเห็นแบบรายละเอียด แม้แต่เปลือกตาเล็กๆน้อยๆก็คือเรียกว่างานตั้งใจทำมากนะแล้วก็ ตัวซาบะร่างนี้ที่ออกมาเนี่ยถือว่าขยับได้เยอะมากไม่ว่าจะเป็นแม้แต่ ด้านหลังศีรษะที่เป็นไอตัวห่วงยางอะ ห่วงยางมันสามารถปรับองศามุมแบบว่า
อืม
flip บนล่างได้ด้วยซึ่งถือว่า เขา มันไประดับเป็นแอนิเมชันที่สามารถเชิดได้แล้วอ่ะ เออ คืออย่างเช่นถ้าแบบ Vtuber ที่ผมเคยยกตัวอย่างให้ดูก็คือมันจะคล้ายหนังตะลุงถูกป่ะก็คือแยกชิ้นส่วนมาแล้วก็เชิดขยับขยับขยับมันอะ
อืมอืม ไอมาจริงจังตัวนี้แหละที่มาจริงจังให้ดู
ใช่แต่ว่าไออันนั้นเนี่ย มันเป็นแค่แบบชิ้น รายละเอียดจุดที่เชิดอะจุดที่แบบเสียบไม้ในการขยับอะมันไม่ได้เยอะมากไง
อืม
แต่อันเนี้ยเขาทำไว้เยอะมาก แล้วมันเลยทำให้แบบตัวละครเขาดูมันมีเสน่ห์มากในการขยับในการจะกระดิกหน้าไปมาลูกตาต่างๆมามันดูโอ้โหมันดู smooth ไปหมดเลย
ทุกอย่างมันดูอิสระมันไม่มีว่าส่วนใดส่วนหนึ่งผูกกับอีกอย่างหนึ่ง
ใช่
คือมันเหมือนแยกกันหมดเลยเหมือนคนจริงมาก
คืออย่าเทียบมาจริงจังตัวนี้มาจริงจังตัวนี้คือผมทำเองเอาบอกก่อนเลยว่า
อืม
มาจริงจังตัวนี้เราแทบ เรา rig เองทั้งหมดแต่ว่าเรามีการพึ่งพา เรียกว่าอะไรนะ
เทคโนโลยี
ปรับปรุงโดย rigger ของวีไทยท่านหนึ่งนะครับที่เคยผมเคยแนะนำไปแล้วเหมือนกันคุณมิสุนะซึ่งอันนั้นนะเขาก็ช่วยปรับให้แบบว่าตัวผมอะไรต่างๆมันแกว่งได้ดีขึ้นแต่ว่าคนที่กำหนด
อ๋อ อ๋อ
point ต่างๆเนี่ยผมก็ริเริ่มเองเราก็ให้เขาช่วยปรับปรุงเพิ่มประมาณนั้น
อืม
ซึ่งมันเทียบไม่ได้เลยเว้ยจุดของผมมันไม่ได้เยอะเท่าขนาดนั้นเออ
อืม
นั่นแหละ อืม
ไอ้ wireframe พวกนั้นก็คือคนที่มีโปรแกรมทำได้ทุกคนหมายถึงว่าไอ้ตรงที่เป็นจุดๆเยอะๆอ่ะที่เป็นมี wireframe ด้วยอ่ะไอ้ตรงนั้นน่ะคนที่มีโปรแกรมทำได้หมดป่ะหรือว่ามันเกี่ยวที่ฝีมือของคนทำด้วย
อืม ทำ ไม่จุดเยอะจุดเยอะจุดน้อยจะบอก
ตรง wireframe อ่ะเออตรงนั้นอ่ะ
อาจจะบอกว่าจุดเยอะจุดน้อยเนี่ย เอ่อ ไม่มันเป็นเรื่องของฟังก์ชัน
อืม
มันเป็นเรื่องของฟังก์ชันว่าจะให้ละเอียดมากน้อยแค่ไหนทีเนี้ยคุณสามารถตั้งให้มันจุดเยอะขนาดนั้นก็ได้แต่ว่าคุณจะไปใส่รายละเอียดกับการขยับตรงนั้นอะแค่ไหน
โอ
คุณตั้งให้จุดมันเยอะก็ได้แต่ถ้าคุณไม่ไปทำอะไรมันก็จุดพวกนั้นก็ไม่มีความหมาย
้ มันก็ไม่ใช่จุดใช่ป่ะมันก็เป็นแค่ไอ้แข็งๆที่มันขยับไม่ได้ถ้าเกิดไม่ได้ set motion มันอะไรอย่างนี้ป่ะ
ใช่คือมันเป็นจุดเนี้ยจุดเนี้ยมันเป็นแค่จุดเริ่มต้นในการทำอะไรอย่างอื่นต่อแต่หลังจากนั้นเนี่ยว่า จุดเยอะๆเหล่านี้มันมีประโยชน์ขนาดไหนเนี่ย อันนั้นอะ อยู่ที่ฝีมือของแต่ละคนละ ผมอธิบายแบบนี้ละกันนะครับ เออ
ยอด ก็นั่นมันจะไปก็จะไปเข้ากับ เอ้ยผมสงสัยว่า
อืม
มาจริงจังดูคิดว่าเป็น Sameko Saba คนเดียวหรือเป็นระดับบริษัททีมงานละเป็นตัวจินเซอร์เคิลหรือเป็นลักษณะไหน
ผมว่าตอนนี้ยังคงเป็น individual อยู่นะ
หมายถึงว่าเป็นคนเดียวแต่ว่าไปจ้างงานคนอื่นทำอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แต่ว่าตัวเองเป็นคนคุม
ใช่ผม
imaging ทั้งหมด
ใช่ใช่ผมมองว่าเป็นอย่างนั้นแต่อาจจะมี
ภาพรวมทั้งหมด โหยากมากเลยนะมันคุยกี่คนนะงานแบบนี้เป็น50คนเลยมั้ง
ไม่ผมมองว่าอาจจะมีอะไรนะอาจจะมี supporter อาจจะมีแบบอะไรนะแบบว่ามีโปรดิวเซอร์คอยช่วยดูแลอะไรเงี้ย
เพื่อน อืม
อืม แต่เอางี้เขาว่าถามว่าเป็นบริษัทไหมเอางี้ก่อนทำ
อืม
ถ้าเป็นบริษัทไหมเนี่ยอาจจะเป็นแต่หมายถึงว่าจะเป็นค่ายไหมเนี่ยไม่ใช่
อืม อืม
ระดับค่ายแบบมีค่ายศิลปินมาแบบมาดันอยู่เบื้องหลังไหมเนี่ยผมคิดว่าอาจจะไม่ถึงขนาดนั้น อืม
อืม
แต่อาจจะแบบถ้าเป็นบริษัทไหมเนี่ยก็เป็นไปได้นะอืม
อืม
ในการเรื่องของแบบนะเรื่องของรายได้เรื่องของ
เออมันก็ง่ายกว่าด้วยจ่ายเป็นคนแม่งยากจะตายห่าหมายถึงว่าเวลาจ้างงานแล้วจ่ายเป็นคนแม่งยุ่งยากเรื่องภาษี
การจัดการอะไรเงี้ยเออ ใช่ไหมล่ะอะไรแบบนั้น
เป็นบริษัทก็ง่ายกว่าแต่บริษัทมันก็จะยากอย่างนี้ว่าต้องหาคนที่รู้เรื่องบัญชีมาทำนั่นเอง
อืม
เอาส่วนที่เฉพาะเกี่ยวกับ
นั่นแหละครับ
live stream ก่อน
อืม
เท่าที่ผมนับณตรงนี้ที่ทางน้องซาเมโกะเขา เปิดเผยมาก็14คนแล้วนะ
อืม
มีต้องมีดีไซน์ character design ที่มาเป็นกระดาษ มี light แบ่งเป็น light 2D art light 2D rig
อ่านี่นี่นี่อันนี้
light 2D prep นี่ไม่แน่ใจน่าจะเป็น กึ่งกลางคล้ายๆ composition ป่ะ
อืม เออใช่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 ประมาณนั้น
คอ compo custom chat คือช่องแชทออกแบบ มี background art stream background art background anime แยกกัน
อืมอืม
character logo ก็ต้องมีคน แยกไปอีกคนหนึ่ง
อืม
ออกแบบ emote ออกแบบ bar ออกแบบ clap ก็เป็นอีกคน
อืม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  นะ
ออกแบบ ending load screen ก็เอ็นอีกคนหนึ่งคนนี้ดูทีวีหลายคนรู้จักอันนี้เป็นแฟนรุ่น2นี่ไม่ดีเขาตามมาแต่รุ่น1ด้วย
อืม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 
แต่เราไม่รู้แต่ว่าเห็นแอนิเมชันรุ่น2จากดูทีวีเยอะ
อืม
background music ก็ต้องจ้างคนทำ background ambient ก็เป็นอีกคนไม่ใช่ background music
อืม
ID Polaroid สำหรับคนที่ไม่ดู stream debut อาจจะงงอันนี้คือ เขาเป็นลูกเล่นของ ตัวซาเมโกะคือมีนั่นมีถ่ายรูปโพลารอยด์ตัวเองและออกมาเป็นกล้องโพลารอยด์เป็น
อืม
ID ของตัวเองเป็นบัตร ID ของตัวเอง
อืมอืม
มันก็ต้องมีเฉพาะแค่ section นั้นก็มีคนออกแบบอยู่คนหนึ่ง
อ๋อ
สติงเกอร์ไม่แน่ใจว่าคืออะไรคุณโนโนเรโนสติงเกอร์
เดี๋ยวนะดูแป๊บหนึ่งสติงเกอร์ไม่รู้เหมือนกันเออ
14 คน debut stream ใช้14คนบางคนเป็น asset ที่ใช้ ต่อไปแต่ว่าคือจ้างครั้งเดียวใช้ได้ต่อได้บางคนก็คือ asset ที่ใช้เฉพาะ stream นี้ stream เดียวก็คือ ID ของโพลารอยด์
เนาะอืม
เที่ยลงทุนว่ะ
เจ๋งเจ๋งดีเจ๋งดีนะ
ที่ผมถามถึงผมถามว่าจริงจังว่ามันเป็นบริษัทหรือคนเดียวถ้าคนเดียวติดต่อ14คนแบบนี้ให้ทำงานนี่แม่งระดับ อะไรนะระดับสุดยอด
ผมว่ามี
แมเนจเมนต์เลยนะเว้ย
โปรดิวเซอร์ช่วยแหละมีโปรดิวเซอร์ช่วยแหละนะ
เออ
อ่ะเอออันนี้นี่ผมเมื่อกี้ที่กำลังเมื่อกี้พูดไปแล้วพอดีว่ายังไม่ได้ cap มาแต่ cap มาให้ดูอีกทีแล้วกัน นี่
อืม
ที่จะสื่อก็คือ ไอ้จุดเนี้ยไอ้จุดเนี้ย อันเนี้ยของคุณซีเลียเนี่ย
อืม
ตัวเนี้ยที่ว่าเยอะๆเนี่ย มาดูจุดของว่าจินจังไหม
อืม
กู cap มาแล้ว ให้ดูเลยให้ดูเลย
<laughs>
นี่
รู้สึกผมเคยเห็นนะต่อ
นี่ จะเห็นว่ามันไม่เท่ากันเห็นป่ะ ผมไม่ได้ใส่รายละเอียดเยอะเท่านั้นนะนี่มาจินจังตัวนี้เป็นอย่างนี้
เออ อืม
เห็นป่ะ
อืม
เนี่ยเห็นป่ะความจุดกูก็เยอะเหมือนกันแต่ว่ามันหมายความอย่างที่บอกจุดเนี้ยเราไม่ได้ไอ้ rigger ไม่ได้ไปนั่งจิ้มเอง แต่หมายถึงว่าเราเซตว่าเราจะให้โมเดลส่วนเนี้ย
อืม
part เนี้ยมีความรายละเอียดที่สามารถขยับได้มากน้อยแค่ไหนแล้วจุดมันจะขึ้นมาเฉยแล้วจากนั้นอ่ะคุณก็เข้าไปจิ้มข้างในดัดแปลงเอาเองได้
อืม
ซึ่งอันเนี้ยมาจริงจังเป็นแบบนี้
อืม
ให้ดูเทียบให้ดูเฉยๆนะ
อืม
แล้วจะเห็นว่าจริงๆเราทำไว้เต็มตัวด้วยแต่ว่านะไม่ค่อยได้ใช้เต็มตัวเท่าไหร่นั่นแหละ
อืม
อ่ะให้เสริมเฉยๆเสริมเฉยๆเมื่อกี้แค่พูดไว้ไม่หมด
ได้ไม่เป็นไร
นะอืม
ตะกี้นี่คือ14ที่ใช้ใน stream รอบนี้
อืม อืม
มีอีกแล้วก็มี โปรเจกต์อีก ตะกี้ผมถามมาจริงจังแต่ ให้มาจริงจังดูดีกว่าว่า Vtuber คนหนึ่งคนนี้เอาแค่ Sameko Saba เนี่ย มีใครที่เกี่ยวข้องด้วยบ้างนะตอนนี้ มาจริงจังเดาถูกมีโปรดิวเซอร์ช่วย
อืม
แต่มี Executive Producer ก็เป็นตัวเธอเองนั่นแหละซาบะ
อ๋อ
มี คนที่ดูส่วนของ production
อ๋อนี่ไง รูปนี้ที่เป็นเครดิตอันนี้เนาะ
ใช่ใช่ ตะกี้นี้ผมเลยพอเห็นพวกตำแหน่งพวกนี้ผมเลยรู้สึกว่ามันเหมือนโดจินเซอร์เคิลอ่ะ
อืม ก็ใช่ ก็คือจริงๆอ่ะผม มันอาจจะเป็นบริษัท ไม่ได้ขนาดนั้นไงเพราะว่าเราเนี่ยผมว่าน่าจะเป็นแบบ artist อิสระมาช่วย
อ๋อ
อะไรอย่างนั้นอืม
รอดูแต่ว่าผมมันระดับงาน production นี้มันคนเดียวมันต้องมีกลุ่มทำอ่ะมันจะว่าไม่อาจจะ ที่ผมพูดคำว่าโดจินเซอร์เคิลให้เป็นเห็นภาพง่ายๆแต่อาจจะไม่ตรงเป๊ะขนาดนั้นก็ได้
อืม
แต่ถามว่ามันเป็นถึงรูปแบบบริษัทเลยไหมเนี่ยผมว่าน่าสนใจ
ผมว่าบริษัท ผมว่าบริษัทนะแต่ไม่ใช่เป็นค่ายขนาดแบบโอ้นี่ต้องเป็นแบบค่ายศิลปินอะไรผมว่าอาจจะไม่ขนาดนั้นแต่เป็นบริษัท
หรอ เลยเหรอ อืม
อืม
ก็มีการแยกส่วนงานชัดเจนนะคือมันมี ดูภาพรวมเป็นเจ้าตัวมี production มีโปรดิวเซอร์
อืม
กับ director แยกกันด้วยนะมี storyboard อีก
อืม
character
จริงๆ
design
จริงๆจักจี้นิดนึงนะที่แบบว่าแบบใช้ต้องใส่คำภาษาตำแหน่งเป็นภาษาญี่ปุ่นมาด้วยนะ
แอนิเมชัน background ก็คือว่าคนญี่ปุ่นดูเยอะมั้ง
เออก็คงแบบว่าอันไม่ไม่แค่จะสื่อเฉยแบบเอ้ยนี่แปลว่าแบบสื่อสารถึงคนดูฝั่งญี่ปุ่นด้วยนะเออคันโตคุเนี่ยแบบเออเซซาคุเนี่ยแบบเกงกาเนี่ยแบบโอ้โห
ญี่ปุ่นด้วย
คือใช้คำ
แต่
เทคศัพท์เทคนิคอะเทคนิคในฝั่งเนี่ยฝั่งคนทำงานแบบผมเนี่ยแบบเห็นแล้วแบบไอ้ชิ้นนี้มันศัพท์แบบศัพท์ค่ายค่ายค่ายสายงานดีไซน์เลยนี่หว่าอะไรเงี้ยเออนั่นแหละ
แต่ถ้าให้แซวคือคาราโอเกะ หล่อนนี่ร้องเพลงญี่ปุ่นน้อยมาก <laughs> แต่อันนี้คือแซวเล่นๆคือชอบดีแล้วน้องมาออกมาอยู่นอกทะเลเป็นทะเลหลวงนะไม่ใช่ทะเลที่จำกัดพื้นที่น้องอยากร้องอะไรร้องไปเถอะชอบร้องอะไรร้องไปเลย
อืม เออไม่ได้อยู่ในอควาเรียมแล้วออกมาทะเลแล้ว
ไม่ต้อง เออนั่นแหละไม่ต้องมาร้องเพลงญี่ปุ่นเยอะขนาดนั้นก็ได้
เออ อืม
ร้องเพลงอังกฤษแบบอะไรนะแบบลึกๆไปเลยไม่ต้องสนหรอกคนรู้จักรู้จักน้องชอบเพลงเก่าก็ร้องไปเลย
อืม
เห็นด้วย
เนี่ย
มี paint ด้วยเหรอ เราตำแหน่งเหรอผมไม่ค่อยเห็นคันจิตัว paint อะไอตรง clean up in between paint อะ
เดี๋ยวนะดู
อุโกคิอะไรวะ
แป๊บหนึ่ง
งานเคลื่อนไหว ไอ้ขวากวางอะ
เออ
clean up in between
อ๋อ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 ตรงนี้ใช่ไหม
เออ
เออ ตรงนี้มันคือโด
คันจิสองตัว
ไอโดกิโดกิมันหมายถึงว่าแบบอะไรอ่ะ มันคือแบบ แบบ ศัพท์นี้ไม่ค่อยคุ้นว่ะ
ใช่ป่ะศัพท์นี้ผมไม่ค่อยเห็นใน
เออ
ปกติผมใช้วิธีจำจากend credit ของอนิเมะ <laughs> แล้วผมจำคันจิของ end credit อนิเมะตัวนี้ผมไม่เคยเห็น
เดี๋ยวนะโดกิ
แปลกดี
เออ โดกะโตโดกิอ๋อมันเป็นศัพท์ทางอนิเมะที่แบบว่าเออ
ลองแชร์สิ
จริงจริงๆมันคำเดียวกับโดกะนะแต่ทำไมเขาใช้
หรอ
คำนี้วะ อ๋อมันย่อมาโอเคโอเคเอาไม่ไม่ไม่ใช่ผิดไม่ผิดมันผสมมา
ผิดป่ะ อ๋อ
ผสมมาจากคำว่า โดกะกับชิอาเกะ ก็คือหมายถึงว่า ทั้ง animate ทั้งการ เขาเรียกอะไรอะ ทั้งการตกแต่งด้วยอะ การ adjustment ด้วยอ่ะเออก็เหมือนหมายถึงว่าทั้งเนี่ยแหละก็สรุปไอ้เหี้ยสรุปภาษาอังกฤษข้างหน้าถูกแล้ว ถูกแล้วถูกแล้วก็คือ
อ๋อ
อนิเมแอนิเมชันกับ clean up
โหเก่งนี่
เออโทษทีพอดีศัพท์เนี้ยมันมาจากสองตำแหน่งก็คือตำแหน่งโดกะกับชิอาเกะอืม ประมาณนั้นครับโอเค
เอ้ยคำถามนี้อาจจะยากไปว่ะแต่ไม่รู้ดิอยากถามว่าทำไมต้องเล่นใหญ่เบอร์นี้วะ ใหญ่มากนะนี่มันงานใหญ่โคตรๆเลย
เออ ก็แปลว่ามาจริงจังอยู่อะ
อ๋อความ <coughs> นะ จำนวน จำนวนงานที่ทำลงไปเท่ากับความจริงจังของงาน
อืม
เพราะว่าเอาจริง
เอาจริงเอาจริง
เป็นร่างสุดท้ายร่างสุดยอดของ VTuber
ร่างสุดยอดเดี๋ยวจะใช้ร่างสุดท้ายร่างสุดยอดร่างสุดยอด
<laughs> ร่างสุดยอดร่างสุดท้าย
เออ เนี่ย
น้องนะเดี๋ยวเอ้ยแต่ดู stream ก็น้องก็โหดอยู่หมายถึงว่า รู้สึก stream debut มา5วัน stream 5ครั้งเลยป่ะ
เอจากรูปนี้
หรือสี่ เดี๋ยวก่อนน้อง ใช่ใช่ เดบิวต์5วัน stream แล้ว4ครั้ง
อืม
ก็มาจริงจังอยู่แต่ว่าเด็กใหม่ไฟแรงเปล่า
ก็รอดูแรกๆแต่ผมมองว่าเปิดตัวแรกๆก็ขยันหน่อยก็ดีอยู่แล้วอ่ะ เออ
แต่ stream ที่3ไม่ตั้งใจมีเปล่าฉลองครบรอบ1 ล้าน sub เย็ดโด 2 2 day ago 5 day ago เอา5
เออล้าน sub อย่างรวดเร็ว
ลบ 2 3วันล้าน sub
3 วันล้าน sub แล้วอ่ะ
3คลิปล้าน sub
นะอืม
คาราโอเกะผมนั่นแล้วผมตะกี้ผมคอมเมนต์ไปละคือถ้าหวังว่าจะได้ฟังเพลงญี่ปุ่นเยอะๆก็ขอโทษด้วยเพลงญี่ปุ่นไม่เยอะขนาดนั้น
อืม
แต่รู้อย่างที่เราคอมเมนต์ไปแล้วว่ารู้สึกว่ามีความ สนุกในการร้องเพลงเยอะขึ้นจมเลย
อืม
มีความสบายใจในการร้องเพลงถึงแม้บางเพลงหลายเพลงคนอาจจะไม่รู้จักแหละเพราะว่าส่วนมากคนฟังซาบะไม่น่าจะมีคนแก่เยอะมั้งแต่ร้องเพลงแก่ๆซะเยอะ
อืม
ร้องเอลตันจอห์นอย่างเงี้ยเอลตันจอห์นเพลงแรกๆ <laughs> Still Standing นี่เพลงแรกๆของเอลตันจอห์นเลยนะจำไม่ผิด อะไรประมาณนั้นแต่ถ้าน้องชอบแนวนี้ดีๆก็ไม่ต้องไปนั่นละไม่รู้เพราะว่าเวลาร้องเพลงใน Hololive มันต้องโทษทีเผลอพูดไปแล้วร้องเพลงในบริษัทเก่ามันต้องไปขออะไรมันต้องผ่าน ขั้นตอนอะไรบ้างเปล่าไม่แน่ใจถ้าตอนนี้มันถ้าสามารถลองได้ตามใจตัวเองจริงๆก็นับว่าเป็นเรื่องดี
อืม
<coughs> ส่วน Resident Evil 4 เนี่ย ตะกี้ผมพูดกลับมาจริงจังไปแล้ว stream ที่ผมชอบของรุ่น2ที่สุดคือ stream เล่น Resident Evil 2
อืม
ตะกี้นี้เราคอมเมนต์ไปบ่อยๆว่ามีความนะมีความสนุกในการทำมีความสนุกในการเล่นเกมอ่ะผมว่ารุ่น2เล่น Resident Evil 2อ่ะ
อืม
รู้เลยว่าตอนเล่นอ่ะสนุกมาก
อืม
เพราะน่าจะมาจากว่าเป็นซีรีส์ที่เธอชอบด้วยแหละแล้วก็ stream แรกก็จะเป็น RE4 เลยไม่แปลกใจ
อืม
<coughs> ก็คือ เราคำถามนี้ไม่ได้เตรียมกับบอลมาก่อน
อ่ะ
แต่มันชัดเจนว่ารุ่น2กับรุ่น3ต่างกันเยอะ
อ่า
แต่ที่มันน่าสนุกคือผมเนี่ยดูจากจำนวน sub ก็ได้หรือแม้แต่ในแชทก็ผมน่าจะเป็นคนที่ดูรุ่น2มาเยอะ
อืม
แต่มันเทียบกันได้เปล่าไม่แน่ใจผมถ้าใช้คำว่าคนชอบรุ่น3มากกว่าแต่ว่ารุ่น3 stream เยอะกว่ารุ่น2เอ้ยรุ่น3 stream ดีกว่ารุ่น2ก็อาจจะไม่ถูกสักนักทีเดียว ผมว่าเพราะว่ามันเป็นความเลยนะเหมือนถูกว่าดูคือคนพอเวลาคน stream สนุกอ่ะเราก็จะดูสนุกตามอันนี้เป็นหลักการง่ายๆแหละ
อืม อืมอืม
ผมว่าถึงแม้จะ การ stream มันต่างกันค่อนข้างเยอะ
อืม
หมายถึงว่าอารมณ์ของตัวเธอเองอะต่างกับตอนรุ่น2ค่อนข้างเยอะ
อืม
ถึงแม้จะดูว่าเหมือนคือถ้าเกิดเราพูดแบบน่าเบื่อน่าเบื่อบ่อยก็คือเธอมีเหมือนกับเธอเป็นผู้ใหญ่ขึ้น มีการเติบโตขึ้นในการของในฐานะของสตรีมเมอร์ชัดเจน
อืม อืม
แต่เป็นการเติบโตในทางที่ดี
อืม
เพราะฉะนั้นก็ลองผมว่า ถ้าใครยังติดใจเจ้ารุ่น2อยู่ ยิ่งอาจจะไม่เหลือภาพคราบของเจ้ารุ่น1แล้วก็ตาม แต่ก็อยากจะเห็นนะยังสตรีมเมอร์คนนี้ที่แบบว่าโอ้โหคนดูเยอะมากๆยังสามารถพัฒนาได้ไปมากกว่านี้อีกหรือเปล่านี่เป็นเรื่องที่น่าสนใจนะครับผม
อืม
พูดเหมือนจะจบแล้วไม่จบ
อ่ะ
ไหนๆเราก็พูดถึง Sameko Saba แล้วนะ เราข้ามไป2คนเอ้ยเราข้ามไปคนหนึ่งเต็มๆเลยสิ เพราะว่าจริงๆอ่ะดู
ใครครับ
อ่ะพูดถึงเราที่เคยพูดถึงไปแล้วก่อนดูบี้เราเคยพูดถึงไป
อ่ะ
<coughs> ใครจะแซวว่าแสงอุตสาหรือใครจะแซวว่าเอาเตอร์ <laughs>
อ่าอ่าอ่า
เราก็ย้อนกลับไปหน่อยก็อย่างน้อยก็ดูบี้คือเราพูดตอนเดบิวต์ไปครั้งหนึ่งที่บอกว่าเขาเดบิวต์ลักษณะไหนเรียงไงแล้วมาแนวไหน
อืมอืม
อย่างน้อยอันนี้คือ stream 12 stream ล่าสุด รู้สึกเดบิวต์มา6เดือนมี64คลิปมั้งมีประมาณเนี้ย6เดือน64คลิป8 8 64เดือนละ8คลิปเอ้ยเดือนละ8ไลฟ์
อืม
ถ้าเดือนละ8ไลฟ์หมายถึงว่าสัปดาห์หนึ่งไลฟ์2ครั้งใช้ได้นะ
อืม ก็
เอ้ยผมว่ากำลังดีนะไม่ถ้าเกิดผมว่าบ่อยเลยล่ะไลฟ์สัปดาห์ละ2ครั้งถือว่าบ่อยระดับหนึ่งเลยนะ
ก็เอาเรื่องอยู่
บ่อยกว่าเรา
เอาเรื่องอยู่เอาเรื่องอยู่จริงๆถ้านับผมเป็นไลฟ์สมาชิกด้วยก็เออประมาณนั้นแหละแต่ไลฟ์สมาชิกมันไลฟ์เล่นๆนะนะเออ
แล้วก็เขา สมาชิกมีไม่เยอะมั้ง 2-3 อันมั้งจะทำไม่ผิดแต่ไม่เป็นไร
อืม
แล้วที่ปลดปล่อยในเนี้ย มีเกมหนึ่งที่เล่นใน Hololive ไม่ได้
อะไรดูม
ผมไม่แน่ใจว่า Roblox เล่นได้มั้ง Roblox น่าจะเล่นไม่ได้
อ๋อ
ขวาล่าง Deus Ex Hololive เล่นไม่ได้
Deus Ex อ๋อเหรออืม
ไม่มี perm หรือว่าจะอะไรอาจจะมี perm แต่ไม่มีคนเล่นเลยไม่สิถ้าเกิดมี perm อยู่แล้ว ถ้ามี perm อยู่แล้วอย่างน้อยต้องมีนักสืบคนหนึ่งเล่น
อืมอืม
ถ้ามาเล่นในนี้นะ
อืม อืม
แต่อย่างน้อยเดอุดเอ็กไม่เคยเห็น Hololive คนหนึ่งคนไหนเล่นอ่ะ
โอ้
Roblox มีการพูดถึงบ่อยๆ GG นี่เป็นแฟน Roblox เลยชอบ Roblox มากมูเมก็ชอบ Roblox
ฮ่าฮ่าฮ่า
หรือไม่รู้ว่าโดนใครชวนเล่น Roblox ก็ไม่รู้อ่ะแต่ไม่เคยเห็น stream Roblox อ่ะ
<laughs> นะอืม
นี่ก็เล่นกับนี่เล่นกับเฮนยะเลยนี่เฮนยะก็อดีต วีที่ดังคนหนึ่งตอนนี้ก็ยังดังอยู่นะอยู่โชโจ
อืม
เฮ้ย stream กับเว็บโปร EN นะเว้ย รูบี้อ่ะ
อืม
เล่น Counter Strike
อืมโอเค
เนี่ยป่ะแต่ว่าโอเคในเอ้ยแต่ว่าการ stream ค่อนข้างมีหลากหลายมีทั้งคุยเล่นมีทั้งเล่นเกม
ฮ่าฮ่าฮ่า
แล้วก็มี collab คนอื่นด้วยอันนี้ก็คือรูบี้ในตอนนี้ เล่นแต่ไม่
อืม
stream เอาเป็นเอ้ยเล่นแต่ไม่ stream อย่างนั้นสิเราจะไปรู้ได้ไงว่าเล่นแต่ไม่ stream แต่มัน stream ออก แต่อะไรนะมันเล่นออก stream ไม่ได้ไงประเด็นแต่เราไม่ได้เห็นไงแหม
เออประมาณนั้นประมาณนั้น
โอเค
อ่ะเหมือนผมเล่น Death Stranding แต่ผมไม่ stream อะไรอย่างนั้นแล้วกัน
ประมาณนี้
เออ นะ
อันนี้ก็คือรูบี้แล้วก็มีอีกคนหนึ่งที่เราข้ามไปเลยไม่ได้พูดถึงเลย มิไนแมน
อ๋อ อันนี้อ่ะ
คนนี้เดบิวต์มา5 เดือน ซัดไป65 stream เหมือนกัน
อืมก็ขยันเนาะ
ก็คือ stream บ่อยกว่าตอนนี้ stream บ่อยกว่าถ้าเกิดนับหารเฉลี่ยแล้ว stream บ่อยกว่าดูบี้
อืม
ก็ส่วนใหญ่เล่นเกมไปเยอะ ก็แทบจะอันนี้คือ stream ล่าสุดแล้วก็มีอันนึงที่ Hololive ไม่เล่น ไม่รู้ว่าเล่นไม่ได้หรือไม่เล่นแต่ส่วนใหญ่ก็คงเล่นไม่ได้แหละเพราะเจ้าตัวเคยพูดแล้วว่าเคยเล่นพยายามหาทางเล่นอยู่เล่นลง
อืม
Hololive ไม่ได้
อ๋อ
Crusader Kings อยู่ข้างล่าง
อืม
ไม่เห็น Hololive เล่นเดาว่าไม่มีเปิม
อืมอืม
แต่ Crusader King เคยมีคนพูด เอ้ยผมอ่ะไม่ได้เล่น Crusader King แต่หลายคนเราพูดว่ามันเกี่ยวกับศาสนาด้วยหรือเปล่าไม่แน่ใจ
ฮ่าฮ่า
ก็เลยไม่กล้า stream กันอันนี้ผมไม่แน่ใจนะนี่มีคนพูดให้ผมฟัง
อืม
ใช่ คือไอ้นะ อย่าง ลืมชื่ออย่างซาเมโกะเนี่ยเดี๋ยวพูดชื่อผิด <laughs> อย่างซาเมโกะเนี่ยก็คือนั่นดู
อ่ะ ส Sameko Saba อ่ะ
มีการเติบโตในฐานะสตรีมเมอร์เยอะแต่เคยพูดไปแล้ว
อืม
รูบี้ก็ไปอีกแนวเลยคือรูบี้เนี่ยของเก่ามันจะออกเป็น อะไรนะออกเป็น เชอร์ล็อกโฮมอะไรพวกนี้ใช่ปะแต่ของใหม่นี่มันมาเป็นแบบเหมือนพวกนักวิทยาศาสตร์อ่ะเหมือนพวกนักฟิสิกส์อ่ะ
ดูบี้เหมือนในนี่จริงๆผมเหมือนพวกไอ engineer แบบยุค engineer แบบยุคไอ ยุค steampunk อ่ะเออจริงดูบี้มีความ steampunk เป็นตัวละคร type steampunk หน่อยซึ่งแบบเออเวอร์ก็เท่ดีก็เท่ดีนะ
อ๋ อ อื ม คุณคาริอุสบอกนิมิเหมือนปลดปล่อยขีดจำกัดของผมคือนิมิคือ คนเดิมแต่ เหมือนไป up อะไรมาเหมือนกิน M150 กว่า stream อ่ะ
<laughs> นะอืม
คือมีกลิ่นของรุ่นก่อนเยอะมากแต่ดี dark กว่า
อืมอืม
รู้สึกดีกว่า
อืม
นี่สินะรสชาติแห่งอิสระ
เออ